ชาวราศีตุลครับ กับเรื่องที่คนโฟกัสเป็นพิเศษครับในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะ17-23 นะครับโฟกัสเด่นๆเลยคือเงินนะฮะ เรามีความหวังเรื่องเงินกันนะครับ เผื่อเพื่อนๆมีไอเดียหรือมีความคิดหรือกำลังทำอะไรที่เกี่ยวกับเงินนะฮะ เพราะว่าทำอะไรเกี่ยวกับเงินเนี่ยมีหลายแบบนะ บางคนกำลัง ขายลุ้นขายว่าขายได้หรือเปล่าโอเคถ้ามาทรงแบบนี้มีโอกาสขายได้นะฮะฉะนั้นช่วงนี้เน้นเน้นมาเลย หรือถ้าสัปดาห์นี้จะต้อง ไปคุยเรื่องธุรกิจเรื่อง การ ค้านะฮะหรือว่าจะเป็นการต่อรองต่างๆนานาโอเคสำเร็จนะครับมีดาว เด่นเรื่องของเงินทองนะฮะดาวอังคารโคจรเกษตราธิบดีอยู่คู่กับดาวอาทิตย์มันมีความลำบากในการหาตังค์แต่ มันเป็นตัวการันตีว่ายิ่งเหนื่อยยิ่งคุ้มนะครับ มันเป็นดาวที่ มีคำว่าไม่ได้มาโดยง่ายแต่จะได้ถ้าพยายาม แน่นอนครับเขาพยายามเนี่ยมันมีหลายแบบถูกไหมบางคนพยายามเท่าไหร่ก็ไม่ได้ก็มีนะฮะแต่อันนี้มันเป็นตัวการันตีว่าถ้า เรา พยายามเต็มที่นะฮะดวงมันเด่นนะฮะมันทำให้ มีเกณฑ์สำเร็จนะครับเพื่อนๆเตรียมสมมติว่าถ้าใครที่เป็นเซลล์ค้าขาย ช่วงนี้ก็ทำการบ้านนิดนึงฮะ ต้องพูดยังไง step ไล่พูดยังไง หรือ ลองดูว่าคนที่เราต้องไปคุยด้วยนะฮะเขาชอบงานสไตล์ไหนอะไรเงี้ยฮะคือมันต้องแบบ ดูทั้งตัวเราแล้วก็ทั้งอีกฝั่งนึงนะฮะคือมันต้องทำการบ้านแล้วนะฮะ แล้วจะขายได้ดีด้วยนะอันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆฮะสำหรับคนที่ ค้าขายครับบางคนทำจัดโปรโมชั่นในช่วงนี้ก็ได้นะฮะจัดโปรทำการตลาดกระตุ้นยอดขาย ก็จะมีข่าวดีนะครับ หนำซ้ำยังมีดวงเด่นเรื่องของการกู้ยืม เพื่อนๆครับ อะไรที่เกี่ยวกับเงินทองนะฮะ มันมีโอกาสนะครับจริงๆเนี่ย ดาวอาทิตย์เขาย้ายไปอยู่ในตำแหน่งเงินทองดาวอาทิตย์มันคือดาวโชคลาภนะ บางทีโชคลาภมาจากการแก้ปัญหาโชคลาภมาจากเรื่องของแฟนช่วยเหลือโชคลาภมาจากเรื่องการเจรจาโชคลาภมาจากเรื่องของ วาจาครับ พูดคุยคนเชื่อถือเชื่อฟัง พูดโน้มน้าวใจใครได้ บางทีเป็นเซลล์เป็นนายหน้านะฮะหรือบางทีจะคุยให้ใครแบบช่วยเหลืออะไรเงี้ยโอเคมีเกณฑ์สำเร็จครับเผื่อว่า จะคุยกับแฟนนะเรื่องของเงินทองในรูปแบบต่างๆก็มีแนวโน้มที่สำเร็จนะฮะ ข้อต่อมาครับดาวพุธดาวศุกร์โคจรทับนะฮะคู่ดาวคู่นี้เป็นดาววาจา การพูดคุยการโน้มน้าวใจใครนะครับ มีโอกาสสำเร็จสูงนะฮะ เผื่อเพื่อนๆมีไอเดียฮะอยากคุยอยากเจรจา อยากทำกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับเงินทองนะฮะมันจะมีโอกาสมีความหวังใหม่ๆนะครับ นี่คือจังหวะที่เด่นนะฮะฉะนั้นถ้า ตั้งใจทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษเกี่ยวข้องกับเรื่องของวาจาการโน้มน้าวใจคน ถือว่าน่าพอใจนะครับนี่คือจังหวะดาวที่เด่น ทีนี้นะคราวนี้นะครับพอเรานึกถึง เรื่องที่เราทำนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ เพื่อมีกิจกรรมอื่นนอกเหนือจากงาน นอกเหนือจากการหาตังค์นะฮะบางทีมี ภาระครอบครัวบางทีมี เรื่องต้องคุยกับผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บังคับบัญชาลูกพี่รุ่นพี่หรือบางทีมีไอเดียส่วนตัวอยากทำอะไรที่เป็นพิเศษที่ ทั้งบอกใครหรือไม่บอกใครก็ได้ มันมีแนวโน้มคือความคืบหน้า ไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ นี่แปลว่าภาระอะไรที่เราอยากทำ ลุยได้การโฟกัสทุกอย่างนะฮะ ในช่วงนี้ คือให้ระวังนะครับเรื่องของบริวารนะครับ ถ้าจะต้องระวังก็ บริวารบางทีสั่งอย่างได้อย่าง บางที คิดไปเองนะฮะคือเราสั่งงานแล้วเกิดปัญหา แล้วเขาไม่ได้มารายงาน ไม่ได้มารายงานเรา คิดเองเออเองทำเองแก้เองนะฮะผิดเองแต่เราต้องรับผิดชอบ นี่คือสิ่งที่ต้องตามงานนิดหนึ่งในกันนะครับถ้าใครที่สั่งอะไรไว้ ต้องตามงานนะ โอเคนะครับ ต่อมานะครับ บางทีสั่งอาหารคนพ่อค้าแม่ครัวยังทำผิดเลยก็มีโอเคครับ เรื่องต่อมา ที่ต้องโฟกัสนะฮะคือผู้ใหญ่เมตตา เผื่อเพื่อนๆช่วงนี้เมื่อดาวผู้ใหญ่เมตตา เราก็ลองดูว่าเราอยากเราทำอะไรอยากให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลืออยากให้ท่านเมตตาบางเรื่องหรือเอ็นดูเราอย่างบางอย่างนะครับก็ได้นะฮะผู้ใหญ่นี่คืออาจจะเป็น ผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชาลูกพี่รุ่นพี่บุปการีหรือจะเป็นผู้ใหญ่ปู่ย่าตายายอะไรก็ตามนะฮะบางทีจะเป็น ผู้ใหญ่ในครอบครัวผู้ใหญ่ในที่ทำงานนะฮะ ถ้าจะเมตตานะ มีแนวทางในการแก้ปัญหาเด่น ถ้ามีปัญหามาปัญญามีแก้ปัญหาได้ไวครับเพื่อนๆครับ ถ้ามีเรื่องอะไรไม่สบายใจให้รู้ว่าแก้ได้ไวนะ มันดีตรงแก้ได้ไวนะฮะแก้ช้านี่เบื่อตายเลย ปวดหัวนานแต่แก้ไวโอเคมันก็สำเร็จได้ไว โอเคนะต่อมานะฮะ ดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางระยะสั้นนะฮะมันมีการเดินทางระยะสั้นเผื่อเพื่อนๆจะไปไหนทำอะไรก็ตามสำเร็จนะ ดาวการเดินทางดาวเจ้าเรือนสหชะคือดาวพฤหัสนะฮะภาษาดาวโคจรอยู่ในตำแหน่งกัมมะ และตำแหน่งมหาอุดนะครับช่วงนี้ก็จะมีเรื่องการเดินทางเกี่ยวข้องกับการงาน หรือช่วงนี้เราต้องไปแก้ปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างนะที่ใครที่ทำอะไรค้างคาแล้วเราก็สามารถทำได้ด้วยผู้ใหญ่เมตตาแต่ผู้ใหญ่จะวานให้ช่วยเรื่องสำคัญสำคัญแล้วเราก็สามารถทำได้ดี นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ มันมีงานบางโปรเจกต์ที่คนอื่นก็ทำไม่ได้เราต้องทำนะครับข้อดีเป็นการโฟกัสเรื่องความรักได้ช่วงนี้ เราพอจะคาดหวังให้แฟนช่วยเหลือบางอย่างได้แต่ต้องระวังแฟนป่วยนะ แล้วก็เราจะพอให้แฟนช่วยบางเรื่องที่เราไม่สบายใจได้ ช่วงนี้ด้วยนะฮะเพราะว่าช่วงนี้ถ้ามีเรื่องอะไรจะปรึกษาหรือแฟนได้แต่ต้องระวังเรื่องอารมณ์ผมห่วงอย่างเดียวช่วงนี้ ดวงแฟนนะครับหนึ่งอารมณ์เขาหงุดหงิดหรือขึ้นขึ้นลงลงง่าย บางทีเราหาจังหวะคุยไม่ถูกต้องทะเลาะกันได้ เรื่องที่สองช่วงนี้ดวงแฟน ระวังป่วยใครไม่สบายฉะนั้นดูแลเขาให้ดีๆนะ แต่มีอะไรแฟนเนี่ยแหละคือช่วยบางเรื่องหรือว่า จะมีข่าวดีๆเรื่องของทรัพย์สินเงินทองบางทีซื้อของบางอย่างให้ก็มีนะฮะโอเคนะครับเลขมงคลครับ 9 4 5 7 เลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลข1สีครับ ขาวเหลือง ดำแล้วก็สีแดงสีที่เลือกมักไม่ค่อยใช้คือสีส้ม วันที่ดีฮะมีวัน พุธพฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์วันที่ติดขัดคือ วันศุกร์ฮวงจุ้ยโชคลาภครับสัปดาห์นี้เคลียร์หรือทำความสะอาด ห้องน้ำนะครับให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดตาโอเคครับเพื่อนๆครับโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ